สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ผมก็จะมา ลงคลิปเกี่ยวกับ นี่ครับ ทีวีเก่านะครับ ทุกคนนี่เป็นทีวีเก่านะครับ ทีวีเก่าที่ผมซื้อมานี่ครับทีวีเก่านะครับ ไฟอาจจะบ่ชัดนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นทีวีเก่านะครับ นะครับ เมื่อนี้ก็ ไปซื้อของมานะครับหนึ่ง เจ้านะครับ ทุกคน ได้ทีวีเก่ามาหนึ่งเครื่องนะครับ นี่ครับ ทีวีเก่านะครับนี่เป็นทีวีเก่าจอใหญ่นะครับ ทุกคนยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ยี่สิบเก้านิ้ว รุ่นนี้ครับทีวีครับทีวีเก่ารุ่นนี้ครับสำหรับ คนชอบแกะนะครับนี่ครับ รุ่นนี้ ไม่มีทองแดงนะครับทุกคนครับทองแดงไม่มีด้วยครับนี่ครับ จะให้ดูนะครับ นะครับรุ่น รุ่นนี้เหมือนกันนะครับนี่ครับ รุ่นนี้ยี่สิบเก้านิ้วนะครับ อาจจะ มีทองแดงนะครับ ตรงตูดมันนี่ครับ นี่ตรงตูด แต่ว่ารุ่นนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนี่ครับมีแต่มีเนียมล้วนๆเหมือนกันนะครับเหมือนกันแต่เป็น ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ทุกคนนะครับ รุ่นนี้ครับอันนี้เป็น ทีวีเก่านะครับ ทุกคน ทีวีเก่าโบราณนะครับ อันนี้เป็นทีวีเก่า รุ่น โบราณนะครับนะครับนะครับ รุ่นโบราณ นี่ครับ รุ่นนี้ ทองแดงหน่อยนะครับรุ่นนี้นะครับ เป็นทีวีเก่านะครับทีวีเสียที่ ไม่ใช้แล้วนะครับ ที่ เสียแล้วนะครับทีวีรุ่นนี้นะครับ ส่วนหลายก็ซื้อมาแกะ ชำแหละนะครับนี่ครับทีวีเก่า นะครับ ส่วน รุ่นนี้นะครับสายพันธุ์จอนะครับ พวก อะไรบอร์ดบอร์ดกระเบานะครับรุ่นนี้ บอร์ดเบาแล้วก็ กำไรแถบบ่มีเลยนะครับให้ซื้อ ซื้อถูกๆพอไหวนะครับ ซื้อแพงขาดทุนนะครับรุ่นนี้นะครับทุกคน นี่คือทีวีเก่านะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้มา วันนี้นะครับ ซื้อส่วน นี่ครับกันหลายจอเลยทีเดียวนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เศษเหล็กนะครับเศษเหล็กกระถูกนะครับ นี่ครับเหล็ก ลงนะพี่น้องนะครับ เศษเหล็กประเภทงานผมแกะตู้เย็นเก่าเครื่องซักผ้าเก่านะครับ สืบแห้งก็อาจจะขาดทุนนะครับ นี่ครับ นี่ครับพาชมทีวีเก่า รุ่นเก่าๆกลางคืนนะครับ ลงคลิปกลางคืนนะครับ หลายจอนะครับ กลางวันก็ไม่ค่อยมีเวลาลงนะครับ มืดเนี่ยกลางคืนฝนมาตกครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ นะครับตู้เย็น ตู้เย็นรุ่นเบาครับรุ่นนี้ ครับ ทองแดงมีบ่รุ่นนี้ส่วนมากจะบ่มีนะครับ มีมี น้อยมากเลยนะครับ ทองแดงนะครับคนนะครับ น้อยมากเลยนะครับรุ่นนี้นี่ครับ